โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะคุณอยู่กับขอแรงแรง Channel ครับผมกับเกม FIFA ONLINE 4 เหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้ก็เป็นกิจกรรมเดือนตุลาหมดไปแล้วนะครับตอนนี้เป็นกิจกรรมเดือนพฤศจิกายนนะครับผมสำหรับลิงก์นี้นะฮะผมจะแปะไว้ใต้คลิปเลยครับให้ทุกคนเข้าไปสามารถเข้าไปดูด้วยตัวเองนะฮะส่วนคนที่นะครับผมไม่ค่อยได้เข้าไปเช็คข่าวสารหรือว่าไม่ค่อยได้ตามข่าวเกม FIFA Online 4 นะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ากิจกรรมเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างครับก็ อันแรกเลยครับเป็น login นะ login แล้วรับไปเลยครับนะครับเพียง login ก็รับไปเลยครับการนักเตะนะฮะ Overall 72 บวกนะครับก็จะรวม PTT เข้าไปด้วยนะฮะ1ชิ้นนะฮะตั้งแต่วันที่1นะฮะพฤศจิกายนนะ2561ครับเวลาตั้งแต่ 0.001 เลยนะฮะหมดเขตวันที่15พฤศจิกายนครับ2561ครับเวลา 23.59 นาฬิกาครับนะ ID ละ1ครั้งต่อ1 ID นะมาดูอีเวนต์ครับอันนี้เป็นออนไลน์รับรางวัลนะฮะก็วันจันทร์ถึงพฤหัสบดีครับได้การ์ดเงินนะ random 10K ถึง 500K ครับส่วนศุกร์ถึงอาทิตย์เนี่ยจะได้การ์ด random เงิน 5K ถึง 5M ครับนะฮะไอการ์ดนี้เนี่ยได้เงินเยอะอยู่นะครับสำหรับคนที่เคยเปิดบ่อยๆนะเนี่ยสังเกตดูการ์ดนี้จะได้เงินเยอะนะถ้าดวงดีหน่อยนะฮะหมดเขตก็วันที่30พฤศจิกายนครับ2561ครับเวลา 23.59 นาฬิกากำหนดสิทธิ์1ครั้งต่อ1วันต่อ1 ID นะครับตลอดกิจกรรมมาดูอีเวนต์ออนไลน์ครบรับรางวัลครับก็วันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีครับถ้าออนไลน์ครบ30นาทีนะได้เงิน 40,000 ครับออนไลน์ครบ60นาทีครับได้การ์ด top 100นะปี17นะฮะออนไลน์ครบ120นาทีได้การ์ดอ78 up นะครับปี17นะแล้วก็ออนไลน์ครบ180นาทีครับได้การ์ดสุ่มเงินนะฮะในการ์ดสุ่มเงินไม่แน่ใจว่า 200K ถึง 5M หรือเปล่านะน่าจะใช่นะฮะก็หมดเขต30พฤศจิกายน2561ครับเวลา 23.59 นาฬิกานะกำหนดสิทธิ์1ครั้งต่อ1วันนะครับส่วนศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเป็นออนไลน์ครบ30นาทีก็ได้การ์ด 100K ถึง 500K นะครับส่วนออนไลน์ครบ60นาทีนะฮะได้การ์ด75นะฮะออนไลน์ครบ90นาทีได้การ์ด top 30นะครับผมปี17นะส่วนออนไลน์ครบ120นาทีได้การ์ด72ของ PTB ครับนะฮะหมดเขตพร้อมๆกันครับวันที่30ครับโอเคครับออนไลน์ต่อเนื่องนะฮะเล่นครบจำนวนนัดรับรางวัลนะครับออนไลน์ต่อเนื่องรับรางวัลทันทีนะฮะก็ออนไลน์1วันนะครับได้การ์ด100ได้การ์ด 10K นะถึง 500K ครับแล้วก็ครบ3วันครับได้การ์ด Multi Class นะครับ70ครับแล้วก็อันนี้รวม TT ด้วยนะส่วนออนไลน์ครบ5วันครับได้การ์ด Multi Class 75แต่อันนี้ไม่รวม TT นะฮะ แล้วก็ออนไลน์ครบ7วันได้การ์ด75เหมือนกันแต่คราวนี้รวม TT เข้ามานะฮะส่วนออนไลน์ครบ10วันเนี่ยได้การ์ด80ครับไม่รวม TT ครับโอเคครับแล้วก็เล่นครบรางวัลนะฮะ ก็จะมี 3 นัดครับได้การ์ด top 50 ครับ ปี 17 นะฮะแล้วก็เล่นครบ 5 นัดจะได้ NHD top 200 นะฮะ คูณ 2 ส่วนกิจกรรม NVSN นะครับเล่นครบรางวัลนะครับครบรางวัลก็จะได้ 1 นัดครับได้ top 100ครับ top 100คูณ2นะแล้วก็ 3 นัดครับ 3 นัดเนี่ยจะได้การ์ด TB 1 ใบ แล้วก็ได้การ์ดสุ่มเงิน 1 ใบนะฮะหมดเขตวันที่ 30 พฤศจิกายนเหมือนกันครับก็อันนี้เป็น SVIP Event นะฮะก็ล็อกอินรับรางวัลครับก็จะได้การ์ด random เงินนะฮะคูณ 2 นะแล้วก็ออนไลน์ครบรับรางวัลก็จะได้30 นาทีได้อีก 30,000 ครับออนไลน์ครบ 60 นาทีได้การ์ดสุ่มเงิน 5,000 ถึง 5M ครับแล้วก็ออนไลน์ครบ 90 นาทีนะฮะได้ top 100ครับแล้วก็ออนไลน์ครบ 120 นาทีจะเป็นการ์ด top 30 นะฮะหมดเขตวันเดียวกันครับ 30 พฤศจิกายนฮะ SVP เล่นครบนัดรับรางวัลนะฮะก็เล่นโหมด manager ทุกวันนะฮะ3นัดครับได้การ์ด top 50 ครับ 5 นัดได้ top 200 อีกใบหนึ่งครับเล่น NVSN ทุกวันนะครับก็ได้การ์ด TB นะฮะ1นัดนะครับได้การ์ด TB 1 ใบ แล้วก็เล่นครบ 3 นัดจะได้การ์ด TB 75 1 ใบ แล้วก็การ์ดสุ่มเงิน 1 ใบครับหมดเขตวันที่ 30 พฤศจิกายนเหมือนกัน อันนี้ก็หมดเรียบร้อยแล้ว NVSN คืออะไรนะ NVSN คือเนี่ยโหมด 33 นะครับ VS 22 นะฮะ สามารถเล่นได้ในนะฮะ Custom Match นะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมเดือนพฤศจิกายนนะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้เข้าไปเช็ค หรือว่าไม่ค่อยได้เข้าเฟซหรือว่าไม่ค่อยได้เข้าเพจหรือว่าไม่ค่อยได้เช็คข่าวกิจกรรมฟีฟ่าแล้วไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะฮะหรือไม่ก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะฮะเพื่อจะเข้าไปดูเองนะสามารถเข้าที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ส่วนคนที่ไม่ได้เข้าที่ลิงก์ด้านล่างก็ไม่เป็นไรครับตามนี้ก็ได้ฮะโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับขอแรงแรง Channel ก็ฝากด้วยนะช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยและอย่าลืมนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของขอแรงแรงได้ก่อนใครนะครับและส่วนเพจของเราก็มีเรียบร้อยนะถ้าใครอยากกดไลค์เพจก็เข้าไปได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้ต้องลากันไปเพียงเท่านี้ครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ